สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
<laughs>
หัวหยัง
มาซื่อๆเข้าใจ ตอนนี้เราอยู่ไส
ว่ายังกับพี่ดาว
อิหยังก่อศาลเจ้าพ่ออิหยังก่อ
ศาลเจ้าพ่อ
ไม่รู้
เขาใหญ่เขาใหญ่
เออ ยังเขาถ้าตอนยังเขามากก็ลืมแล้ว วันนี้ก็มาทำบุญนะคะ อยู่เกาะสีชัง มาเทื่อแรกจ้ามาเพิ่นก็มาพามาทำบุญ นี่อยู่ศาลเจ้าพ่อนะคะ ทาแป้งแล้วเพิ่นนั่ง
ศาลเจ้าพ่อที่เขาใหญ่
ไม่ได้เราต้อง เราต้องสวยสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย
เราจะไปทำบุญ อ่า ถวายโลงศพบ่
มีความคิดอยากเฮ็ดแต่โดนแต่ว่าบ่บ่บ่มีโอกาสได้เฮ็ด พอดีมานี่มาเห็นก็เลยว่าจะเฮ็ดจ้ะแต่ว่าก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก <laughs>
หาคนนอน
ผู้ใดสิพาไป
ปะเดี๋ยวครับ ให้ตอนท้ายก็ได้
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตากล้องนะคะ ตากล้องมันกับโบกแป้งอยู่ตากล้อง
ใส่แมสแป๊บ
ตากล้องกำลังแต่งหน้าเสริมสวย
หนามันแห้ง
มึงมึงเดี๋ยวหนูถ่ายบรรยากาศให้มึงก่อน สวยมาก นี่ อยู่ที่เกาะสีชังนะคะ แม่วันนี้พาไปถ่ายรูปสวยๆถ่ายไปใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปไปจ้ะ นี่
เอาคนละครึ่งก็ได้ นะ
ชื่อนามสกุลนะครับก็จำนวนเงิน
โอ้ยเดี๋ยวหาตากล้องอยู่
นี่ไงมาถ่ายฝั่งนี้ไม่ค่อยสว่าง
เจ้าพ่อเขาใหญ่คุ้มครองทุกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สมความปรารถนาขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมา ขอให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองขอให้เจริญในหน้าที่การงานและกิจการงานส่วนตัวขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่จนไม่ป่วยร่ำรวยตลอดกาล มีกินทุกๆมื้อมีซื้อทุกๆอย่าง ขอบารมีเจ้าพ่อเขาใหญ่ดลจิตดลใจให้ท่าน ให้รอดพ้นจากโรคภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ
สองชุดใส่กระเป๋าสตางค์ที่
อันนี้สองชุด อันนี้สองชุดเลย
ขอใส่ชุดใส่
ข้างล่างนะครับ อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นฮูเอาใส่กระเป๋าสตางค์ไว้แล้วดีมากๆ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
ผูกข้อมือไว้
จะให้ผูกไว้เก็บไว้ เขียนชื่อเคสออก
โชคดีนะลูกนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะโชคดี
ครับผม
เอ้ามาด้วยกันลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเอาใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ลูก
ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเรามีเรามีโอกาสเราก็ทำนะครับผมมีโอกาสเราทำ
เรื่องค่ะเรื่องค่ะ
เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็อันนี้เขาวัดดูด้วยกันค่าโควิดซื้อเลยไปไสบ่ได้
สวยค่ะ
อัน ไปวัดหนองแวงเขาเจ้าก็ เขาเจ้าบ่เปิดเนาะ
ตอนแรกว่าจะไปแต่เพิ่นบ่เปิดที่
ผูกแขน เอาผูกไหม
นะ ก็มาก่อน
ผูกแขน ผูกแขนไหม
พาเด็กไปเปลี่ยนชุดไปลงทะเลนะทีนี้ไหว้พระเสร็จแล้ว อันนี้ผูกแขนไว้ ผูกไว้ เดี๋ยวผมดู นี่ครับ ตุ้ยเคสเขาต้องผูกแขนกันไว้ครับ อันนี้สีสีสีมือนี่ ตุ้ย
รวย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 
ตุ้ยกับเคสมาผูกแขนกันอยู่หม่องนี้นะดูแต่ทุกคนน่ารักไหมครับทุกคนอ้าว
มาก อืมผมพาเด็กไปกิน เอาหางอยู่อ่ะ
เฮ้ยความรักของพวกเจ้ามันยิ่งใหญ่นะที่นี่ศาลเจ้าพ่อ เขาใหญ่นะ
เนี่ยบ่ได้
สีชังนะ อธิษฐานให้ดีนะเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากเออ จะได้เฮงเฮงปังปังดังดังรวยๆ
ตากล้อง
อืม
เอาซูมให้น้อง
แขนมานี่
อ่า
เอาค้างนี่บ่
สองงานใส่ผู้หญิง
เอาค้างนี่บ่
ทางซ้ายขวัญมา ทางขวาให้โลกได้ทราบ
เอามานี่
<laughs> ว่าได้ไหมล่ะ
สุด
เนี่ยบ่
ให้น้องก็ได้
ยอดครับไหว้ศาล เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับอนุโมทนาด้วยเห็นไหมครับ หนึ่ง นะครับที่ว่าตุยกับตอมครับผมนะ
ครับ
รวยดังๆทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วต่อไปเราก็จะไปแปลงร่าง เราจะไปแปลงร่างไปถ่ายรูปนะคะ ยังเกิดขึ้นเป็นสีนี้
ไป
เสร็จแล้วนะคะเราจะไปแปลงร่างไปถ่ายรูปอยู่ ริมชายหาดนะคะ ถ่ายรูปอยู่ริมชายหาด เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นข้างล่างจ้ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดธุระอยู่เราก็จะไปเบิ่งท่า อืม
ทำสุภาพนะครับไปทางวัดเล็กคนน้อยนะโยม
เอา อยากถามให้กันจ้ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็สิไปอ่าริมชายหาดไปหาถ่ายรูปจ้ะเปลี่ยนชุดถ่ายรูปนั่นนี่ อันดับแรกมาฮอดแล้วก็มาทำบุญก่อนจ้ะ มาทำบุญก่อนนี่
เสื้ออ้ายอยู่ไส
ฮะ
เสื้ออ้ายอยู่ไส
เสื้อหยัง
เอาเสื้อลาย
เอออยู่รถ
เอามาถ่วงแต่ยานฮื้อเสื้อหยังวะนะ
เอาเงินว่าเสืออีหยังไงอยากเฮ็ดเสีย
ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปสถานที่ต่อไปต่อ
เราจะย่างลงใช่ไหม
ค่อยๆเดิน
ไป โอเคเราจะย่างลงนะคะตอนมาเขาเขาขี่รถมาอย่างดี
บ่ขี่รถบ่ หาขี่รถนะ
เนี่ย
เอาแม่รุ่นบ่ขี่บ่
วัยรุ่นบ่ขี่แต่วัยรุ่นย่านวัยรุ่นย่างเอาทางนี้ขี่รถ สวยแห้งนะคะ อยู่ริมหาด กลับถึงห้องแล้วเรียบร้อยจ้ะ <laughs> เป็นบ้าแห้งมื้อนี้ถ่ายคลิปแล้วลืมปิดคลิปอันตอนแรกอัพอัพคลิปลงไปแล้วเด้ ลงลงสาธารณะไปพร้อมเลย เออลงคลิปไปแล้วมาสุดท้ายเอ้า คลิปคือสิบ่ฮอดอันแปดนาทีสิบนาทีวะ บัดถ่ายไปย้อนเบิ่งอีหลีบ่ทันได้ปิดคลิปเอา <laughs> มื้อนี้ก็ได้ไปอ่า ไปเกาะสีชังจ้ะ วันนี้ไปอ่ามื้อนี้เราไปเฮ็ด เขาเอิ้นหยังไปเฮ็ดบุญ แล้วก็ไปไหว้ขอพร แล้วก็ไปอ่า สะพานอิหยังก็เขาเอิ้น เขาเอิ้นหาดอิหยังอะจำบ่ได้ ก็ไปเอ่อไปหา ถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปถ่าย เขาเอิ้นหยังอะถ่ายสิ่งเพลง ไปทำงานแล้วก็ไปพักผ่อนนะคะมื้อนี้ไปเฮ็ดงานนำแต่ว่ามื้อวานนี้เที่ยวอย่างเดียวมื้อวาน อันนี้ ว่าแล้ว มื้อวานนี้อยู่เบิดมื้อ อั่น กินเบิดมื้อจ้า บัดห่ายามมื้อเช้ามาหนูมาชั่งน้ำหนัก น้ำหนักขึ้นไปสองโล คันอยู่จักเดือนหนึ่งคือสิอ้วนอยู่ <laughs> น้ำหนักขึ้นไปสองโลมื้อเดียว ตอนนี้ก็ฮอดห้องแล้วจ้ะอยู่กับอั่นเอื้อยดากับตอม
สวัสดีค่ะ
เอาเอิ้นน่ะคือเป็นตาย้านแท้
คุณถือซื้อที่นั่งนี่
นอนอยู่นำเอื้อยดากับตอมจ้า ปะรุ่นก็อยู่อีกห้องหนึ่งกับลุงจาน ไอ้ตุ้ยก็อยู่อีกห้องหนึ่งจ้ะ เป็นบ้าแรงอั่นถ่ายคลิปแล้วลืมปิดคลิปจ้ะ มาคิดพ้อตอนอั่นขึ้นรถตู้แล้วมาย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของ ลืมว่าเจ้าของลืมปิดคลิปก็เลยมาปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอัปใหม่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวความขี้ลืม มื้อนี้ไปขี่อิหยังก็บานาน่าโบ๊ทม่วนม่วนจ้ะ เจ็บคิง ม่วนหม้องได้ขี่บานาน่าโบ๊ทนี่แหละ น้ำก็เค็มปี๋
แบบก็ยังกินต้มเกลือ
โอ้ย เกลือก็บ่ปานนั้น
เฮ้ยแบบ
เข้าหูเข้าตา อู้ แสบตาว่าซั้นหนิ <laughs> แต่ว่าก็ม่วน
พี่ดาวเฮ็ดอิหยัง
มิวซิวจ้ะล่าสุด
อ้ายตุ้ยเลามีเทคนิคเดะ เลาขี่เลา เลา เลาอิหยังเกาะ เขาเอิ้น อั่น อั่น
อิหยัง
เลาเอิ้นอิหยังเกาะรึล่ะที่ว่าเลาบอกเราน่ะ
เอียงตามมันนี่บ่ได้จั่งใด
อันที่ว่าเอียงเอียงตามอัน อันโค้งนั่นล่ะ เขาเอิ้นอิหยังรึ
เออ จักแหล้ว
ส่งตัวบ่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นดริฟต์หรืออิหยังที่ว่า อั่น มอไซค์เขา อั่น อั่นเข้าโค้งอะเออ
อ๋อดีบดีบ เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าดีบ
<laughs> นั่นล่ะเพิ่นมีเทคนิคเดะ อั่น
รอบแรกไอ้เราบ่ตกเด้
รอบแรกเลาบ่ตกเดะ เลามีเทคนิค ทางนี้น่ะตกแต่ก่อนหมู่ ขาชี้เกเรอยู่บัดนี้ แบบว่าตัวตกลงไปแล้วแต่ว่า อั่น ขายังขาวอยู่บานาน่าโบ๊ทนั่น
ขาสีเกเรของแท้
<laughs> อั่น เพิ่นอันนั้นอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาลง อั่น ใน YouTube ที่ว่าขาชี้น่ะ แต่ว่ามันเป็นดำดำ <laughs> แต่อยากหัวแรง <laughs> เจ็บคิงเบิดจ้ะ แต่ว่าก็ม่วนได้เล่น
ได้ยินหัวจ้ะ
เป็นวันพักผ่อนนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนแล้วก็เฮ็ดงาน มื้ออื่นก็สิไปอัดเพลงจ้า แล้วก็จะกลับ เดินทางกลับ น่าจะกลับตอนแลงวันที่ยี่สิบหก กินข้าวทันได้อิ่มจ้า พากันย่างไปเซเว่น อิ่มอีหลีอีหลอ อิ่ม อิ่มแบบอิ่มบ่มีหม้องสิอิ่มแล้ว
กำลังสิเอียออกแน่นอนเลย
ไปนอนทางใหม่ก็เหี่ยออก โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่จ้า เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ